หลายรอบค่ะ
อีกรอบอีกรอบยังฟังไม่ทัน
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังหน้าผากาศ อันบางเบา
ชาตินิยมมีวิธีการทำยังไง
สำหรับห้องหนูนะคะก็คือจะท่องเป็นกลอนค่ะ
ท่องเป็นกลอนท่องทั้งห้องไหม
ทั้งห้องค่ะ
ได้เลยใช่ไหมอ้าวลอง
ค่ะ 1 2 3 1รักชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ 2ซื่อสัตย์เสียสละอดทนได้ 3กตัญญูพ่อแม่สุดหัวใจ 4มุ่งใฝ่เล่าเรียนเพียรวิชา 5รักษาวัฒนธรรมประจำชาติ 6ไม่ขาดศีลธรรม ศาสนา 7เรียนรู้อธิปไตยของประชา 8รักษาวินัยกฎหมายไทย 9ปฏิบัติตามพระราชดำรัส 10ไม่ขาดพอเพียงเลี้ยงชีพได้ 11ต้องเข้มแข็งทั้งกายใจ 12ใส่คิดอะไรให้ส่วนรวม
ทำได้ไหม ทำได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ข้อไหน
ได้ข้อ 1ค่ะรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ค่ะ
ด้วยวิธีไหน
ด้วยวิธีที่ตอนเช้าทุกวันอยู่แล้วนะคะหนูก็จะต้องพวกเราก็จะต้องเข้าแถวเคารพธงชาติในตอนเช้าก็แสดงถึงความรักชาติแล้วก็สวดมนต์ก็แสดงถึงความ เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาค่ะ พระมหากษัตริย์
ช่วยกันตอบได้ เอาสามสาวไปนั่งก่อน เอาปรบมือให้สามสาวก่อน เมื่อวันที่5 ธันวานี่ทวิกาประกวดสุนทรพจน์ เรื่องอะไรลูก
หนูรักพ่อหลวงค่ะ
หนูรักพ่อหลวงเข้าค่านิยมข้อไหนเนี่ย
เข้าค่านิยมข้อ1ค่ะ
ข้อหนึ่งนะหนูรักพ่อหลวงกี่นาทีลูก
3-4 นาทีค่ะ
3 ถึง 4 นาทีได้ที่เท่าไหร่รางวัลที่เท่าไหร่
รองชนะเลิศอันดับ1 ค่ะ
โอ้ความจริงรอบแรกเขาได้ที่หนึ่ง ใช่ป่ะ
ค่ะ
แล้วพอรอบฉับพลันเขา เอาหัวไม่ไหว <laughs> เดี๋ยวลองฟังดูนะ
กราบเรียนท่านคณะครูและเพื่อนนักเรียนที่รักเคารพทุกคน หนูได้มีโอกาสอ่านหนังสือคำพ่อสอน พระบรมราโชวาท พระราชทานเพื่อเชิญลงพิมพ์ ในหนังสือประจำวันเด็ก ปีพุทธศักราช 2530 ความตอนหนึ่งว่า เด็ก นอกจากจะต้องเรียนความรู้แล้ว ยังต้องหัดทำการงานและความดีด้วย เพราะการทำงานนั้นจะช่วยให้มีความสามารถ มีความขยัน อดทน และพึ่งตนเองได้ ส่วนการทำความดีนั้น จะช่วยป้องกันตนไว้ไม่ให้ตกต่ำ คำสอนของพระองค์ไม่ต้องตีความ เด็กอย่างหนูสามารถน้อมนำมาปฏิบัติได้เลย ทุกครั้งที่ดูโทรทัศน์ ภาพข่าวพระราชกรณียกิจ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จไปเยี่ยมราษฎร อย่างที่เรียกกันว่า ขึ้นเขา ลงห้วย ทั่วราชอาณาจักร ทรงอุทิศพระวรกาย เพื่อประกอบคุณประโยชน์ให้แก่บ้านเมืองอย่างมากมายมหาศาล เวลาทรงงาน ทรงประทับกับพื้น ประทับพับเพียบ เสมอพื้นเดียวกับข้าราชการและประชาชน หนูดูแล้วรู้สึกซาบซึ้งในพระจริยวัตรอันงดงามและเรียบง่ายของพระองค์ เพื่อนๆนักเรียนที่รักเคารพคะ ท่านคงเคยเห็นภาพนี้กันมาบ้างแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จไปเยี่ยมราษฎรในภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดนครพนมเป็นครั้งแรก คุณยายตุ้ม จันทนิต เฝ้ารอรับเสด็จพร้อมดอกบัวสายสีชมพูจำนวน3 ดอก เฝ้ารอรับเสด็จตั้งแต่เช้าจนบ่าย แสงแดดแผดเผาจนดอกบัวในมือของคุณยายเหี่ยวโรย แต่ใจแห่งความจงรักภักดีของหญิงชรายังคงเบิกบาน เมื่อในหลวงเสด็จมาถึง ตรงมาที่คุณยาย ทรงโน้มพระองค์ลงรับดอกบัวจากมือคุณยาย ด้วยพระพักตร์ที่อ่อนโยนและเปี่ยมไปด้วยเมตตา มิได้ทรงรังเกียจดอกบัวที่เหี่ยวเฉาแม้แต่น้อย ภาพนี้ถูกถ่ายโดยหัวหน้าช่างภาพส่วนพระองค์ ท่านอานัทบุญนาค ถูกเรียกว่าเป็นภาพดอกไม้แห่งหัวใจ ภาพนี้สามารถใช้แทนคำพูดได้มากกว่าล้านคำ ภาพนี้ติดตาประทับใจหนู ทุกครั้งที่ได้มองหรือนึกถึง น้ำตาจะไหล ในหลวงของคุณยาย พ่อหลวงของหนู หนูรักพ่อหลวง ขอจงทรงพระเจริญ พระชนเกินร้อยปีปลาย อาพาธพินาศหาย ภัยผ่านพ่าย พระภูมิพล
นี่เป็นเด็กเล็กๆคนหนึ่ง ที่ไปฝึกฝนตั้งแต่ประถมปีที่3จนประถมปีที่6แล้วก็ประสบความสำเร็จแล้วขณะนี้นะครับ ปรบมือให้เจ้าวิกาอีกครั้งครับ
ไหนครับหมู่บ้าน
ต้องเดินเท้าอีก4 กิโลครับหมอ
ฮะ4 กิโล เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย
ไม่ไกลแล้วหมอ ไหวไหมหมอ เหนื่อยไหมหมอ ทางที่เรามาวันนี้ดีขึ้นแล้วนะ เมื่อก่อนเนี่ย ทางแย่กว่านี้เยอะเลย แต่หมอรู้ไหม มีคนหนึ่งเคยเดินขึ้นมาบนนี้โดยไม่บ่นสักคำ
ใครครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สวัสดีครับลุง
หมอมาแล้ว
มีคำถามมากมายเกิดขึ้นกับผม ว่าเมื่อก่อน พระองค์ท่านเสด็จผ่านทางทุรกันดารนี้ได้ยังไง พระองค์ท่านทรงเหนื่อยขนาดไหน พระองค์ท่านจะทรงเหนื่อยไปทำไม แล้วผมก็ได้คำตอบ
ตอนที่เขา ออกไปใหม่ๆเขาตามเสด็จใหม่ๆเนี่ย เขาคิดว่ามันสะดวกสบายมีความสุขมาก ก็เลยออกไป แล้วรู้ความจริงว่ามันทำไม มันยากมาก ทหารพูดมาสักครู่นี้ เราประทับใจไหม ตอนนี้ลำบากแค่นี้เนี่ย ย้อนหลังไป30 ปีจะลำบากแค่ไหน แล้วมีคนคนหนึ่งที่มาแล้วบ่นสักคำไหม ไม่บ่นเลย หมอกล้องก็ไม่รู้ว่าใครอะ ใครอะ ท้าทาย พระเจ้าอยู่หัว หมอกล้องได้ฟังคำนี้เนี่ยทำให้หมอกล้องเนี่ย ตามเสด็จพระเจ้าอยู่หัวไปทุกหนทุกแห่ง พระเจ้าอยู่หัวเสด็จที่ไหนหมอกล้องก็จะตามไปเพื่อจะไปรักษาประชาชนในบริเวณนั้น อันนี้คือหมออุดมการณ์ ไม่มาเปิดคลินิกเรียกแพงๆที่บ้านเรา เพราะเราในนี้ก็คนหนึ่งอาจจะต้องไปเป็นแพทย์ ที่ดีในอนาคต มีวันหนึ่ง พระเจ้าอยู่หัว เสด็จ ในพระราชวังจิตรลดา ได้เอาช่างมาซ่อมเพดาน ช่างเนี่ยก็ ขึ้นบันได อลูมิเนียมมันนะ ก็แค่นี้อยู่ในเพดานในฝ้า ก็มีลูกน้องจับบันไดให้ ก็บอกลูกน้องจับดีๆ พระเจ้าอยู่หัวก็เสด็จมา ลูกน้องก็ก้มกราบพระเจ้าอยู่หัว บันไดมันก็สั่น ไอ้คนอยู่ข้างบนบอกกูบอกให้มึงจับดีๆ พระเจ้าอยู่หัวก็ไปจับบันไดให้ ดีมาก เดี๋ยวกลับไปแล้ว กูจะเลื่อนให้มึงเป็นนายช่างมั่ง พอรู้ว่าเป็นพระเจ้าอยู่หัวที่สั่นทั้งตัวเลยแล้วก็ก้มกราบขออภัยโทษ ในหลวงไม่เคยว่าอะไรสักคำเลยนะครับเนี่ยเป็นสิ่งที่พระองค์เข้าถึงประชาชนจริงๆแล้วไม่ถือพระองค์เลย มีวันหนึ่ง พระองค์เสด็จไปเยี่ยมราษฎร รถ พระที่นั่ง พระองค์ขับเอง ขับปั๊บ ไอ้คนที่อยู่หน้าประตูก็โบก เข้าไม่ได้ครับ พวกนี้พระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จ ห้ามเข้าครับ พระองค์ก็พอพักออกมา เข้าไม่ได้เหรอ ครับเข้าไม่ได้ต้องให้พระเจ้าอยู่หัวเข้าก่อน พระเจ้าอยู่หัวก็กลับ รุ่งขึ้นพระเจ้าอยู่หัวก็เสด็จ ขับรถมาเองเหมือนกัน วันนี้เข้าได้หรือยัง ไอ้คนนั้นก็ก้มกราบกันทั้งแถวเลยนะฮะไม่รู้ว่าคนที่มานั้นคือพระเจ้าอยู่หัวตอนนั้น นี่พระองค์ทรงวิเศษมากกับประชาชนนะฮะถือว่าเป็นกษัตริย์ที่สุดยอดสุดยอด เราลองดูซิว่า เขาจัดกันไว้ยังไงบ้าง สุดยอดกษัตริย์10พระองค์ในโลกนี้ องค์ที่หนึ่ง จักรพรรดิแห่งญี่ปุ่นองค์ที่10องค์ที่9สวาซีแลนด์ องค์ที่8เนเธอร์แลนด์ องค์ที่7สเปน องค์ที่6สวีเดน องค์ที่5เดนมาร์ก องค์ที่4โอมาน องค์ที่3บรูไน องค์ที่2 United Kingdom อังกฤษ และ องค์ที่1 คิงภูมิพลอดุลยเดชไทยแลนด์ นี่ เราไม่ได้ยกย่องพระองค์เพียงแต่คนไทยเท่านั้น ต่างชาติก็ยกย่องพระองค์ว่ายิ่งใหญ่ที่สุดในโลก จึงเกิดเพลงที่ว่า King of the King ใครร้องได้บ้าง มีใครร้องได้ไหม ลองร้องตามดู
ข้าพระพุทธเจ้า ขอถวายคำสัตย์ปฏิญาณ ต่อใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทว่าข้าพระพุทธเจ้า จักยอมตายเพื่อรักษาไว้ ซึ่งพระบรมเดชานุภาพ แห่งพระมหากษัตริย์เจ้า ข้าพระพุทธเจ้า จักจงรักภักดี และถวายความปลอดภัย ต่อใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท จนชีวิตหาไม่
เหนือบัลลังก์ราชัน ใต้ไตรรงค์ธงไทย
ตั้งใจฟังนะฮะใจฟังดูที่ว่าเขาว่าไงบ้างในเนื้อเพลง
ตราผู้เปี่ยมน้ำพระทัย คู่ครองแผ่นดิน นี้ พระทรงคอยปัดเป่า ทุกข์และความกังวล ล้อมรวมใจปวงชน
ประหนึ่งดังพระนามภูมิพล มหาราชเกริกไกร
โลกต่างชื่นชมพระบารมี ล้ำศักดิ์เลอสี ไปยังแดนไกล สูงส่งทัดเทียมเทพไทยสดุดีไว้
หนึ่งเดียวนี้ ปกครองไทยฟ้าด้วยความรักด้วยธรรมโดยแท้จริง ราชันผู้ยิ่งใหญ่ ต้องไปทั้งฟ้าดิน พระทรงครองในทศพิธราชธรรม พระชี้นำให้มีความรักและสามัคคี King of Kings
พระองค์ทรงเหน็ดเหนื่อย ทุกพระวรกาย เพื่อปวงชนชาว ไทย ได้อยู่บนพื้นแผ่นดินร่มเย็น ยั่งยืนสืบไป โลกต่างชื่นชมพระบารมี ล้ำศักดิ์เลิศสี ไปยังแดนไกล สูงส่งทัดเทียมเทพไทยสดุดีไว้ ปกครองไพร่ฟ้าด้วยความรักด้วยธรรมโดยแท้จริง ราชันผู้ยิ่งใหญ่ ก้องไปทั้งฟ้าดิน พระทรงครองในทศพิธราชธรรม พระชี้นำให้มีความรักและสามัคคี King of Kings King of Kings
คำถามถามว่า ทำไมพระเจ้าอยู่หัวเราจึงได้ ขนานนามว่า King of King King of the King แปลว่าอะไร King แปลว่าอะไร
King แปลว่า King แปลว่าพระมหากษัตริย์ค่ะ
of the King แปลว่าอะไร
ของพระมหากษัตริย์
แปลว่าอะไร
พระมหากษัตริย์ของพระมหากษัตริย์
พระมหากษัตริย์ของมหากษัตริย์แปลว่ายิ่งใหญ่ไหม ทำไมในหลวงเราได้รับยกย่องอย่างนั้น
เพราะว่าในหลวงท่าน